ทุ่งขยุก
นี่ก็ทำให้ซื้อ
เอาเสีย
สวัสดีครับ
รอซื้อรถ
นี่นะครับบรรยากาศเที่ยงให้เที่ยงนานะครับโอ้
ดี ทุ่งใส่นกนะ
ไม่ได้หรอป้า
วี ไปเอาแป๊บเดียวครับสวัสดีครับ
มา เออส่งมาสนกเวียแล้ว
เพิ่นเพิ่น
โอ้ ย
วีอันทุ่งใส่นกนะ
ว้าวใหญ่จังเนาะ
อุ่นอยู่เทิงคนเดียวเดี๋ยวผมนี่ก่อน
มามาโยนไม้แก ตุหนูทุ่ง
นี่
เบียแล้วนก
ใส่นกไม้แด้ไปใส่ป่านะ
กำลังขัวนก
ครับครับ
นก
ตุหนู
เขาอะ
ทุ่งใส่นกนะเห็นบ่
อืม
ทุ่งใส่ป่านะเห็นบ่ หวีเอาไว้ได้เลยนะ
นี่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 ครับ
โอ้
นั่นน่ะโคกอ่ะ
สีแดงพวกเนี้ย นก แค่นกก็จะเอามานกก็
โอ้
เบียนก
โอ้น้ำคือแห้งเบิดเท่าละ
ผมแปวเขาได้ป่า หวานได้บ่นะ
โอ้พอนี่ของผม
เบิ่งพี่น้อง แห้งเบิดเลยน้ำ อืม เนี่ยครับ <coughs> แห้งหมดเลย อืม บรรยากาศเถียงนาพี่น้องกินข้าวสวยอยู่เถียงนามื้อนี้ กินอาหารเที่ยงที่เถียงนานะครับ นี่ครับทีม นายพรานก็กำลังจะไปเอาปลานะครับลงปลากัน
โอ้ยเมาหมด
ก็ไปหาแต่หนีโอ้ย
ไปบ่ละ
อีผมได้ไปแล้ว
โอ้ยยังหยุดเดี๋ยวนะไป
โอ้ยคือรถ
ทีนี้เดี๋ยว ถ่ายนั้นก่อนแล้วจากนั้น
มาแล้วครับพี่น้อง นายพรานมาแล้วมันก็ได้
เสียบ่เสียบ่ตกอุ้ย
เอาบ่บ่ได้ไล่ขอตัวหนู บ่ได้ไล่
โอ้ยปลา
ซื้อป่านะอ้วนจัง
ครับปลานินปลานินพูดนะ
ไปอย่างไม่บ่
เบิ่งอันนี้ก่อน
ถ้าพี่ท็อป
เดี๋ยว
ถ้าพี่ท็อปมา
ครับ
จัดการต้มนะครับบัดนี้
ต้มครับ
โอ้ยคักต้มส้มสดน้ำมันฮ้อน
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่นั้น สู้ให้เห็ดกะทินั้นเนี่ย แล้วบัดนี้
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ผมพัดมาผม
คุณก็เป็นสวนสักนะครับ
เนี่ยแน่
ก็เป็นสวนต้นสัก นะโอ้ยจะเป็นบรรยากาศดี
ผมจ้างหมาเนี่ย จ้างหมาแต่ว่าบัดนี้ผมพัดนี่เหี่ยวนี้
มวนซืนหัวเซียวกันนะครับ
มันได้หรอ
ดูเลย
ได้มีอยู่สี่คน
นี่กินข้าวเที่ยงนากัน
ได้กูลง อีลงนี่นะ แล้วกับอัน
คิดว่าต้องเที่ยว
กูนะเข้าอยู่
พอตูนตัวดี
อืม
ไม่ได้ดอกว่าฉันเอาดวงแล้วว่ะ เอาถามมึงเนี่ยถามไปอีกตรงไหน
ปลานิลกำลังงามพี่น้อง <coughs>
ต่างกัน
ปลานิลกำลังงามเลยครับบรรยากาศอยู่ทุ่งไห่ทุ่งนานะครับ มีทุ่งไห่ทุ่งนาแต่ว่าแรงแรง นะครับ ดูต้นหญ้าต้นอ้อยต้นอะไรเนี่ยเหลืองไปหมดเลยนะครับ ต้นลำไยก็กำลังจะตายเนี่ยตัวเนี้ย
แล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พ่อครัวมาทำนะครับ ให้พ่อครัวมาทำกับข้าว
ด่างแป๊บเสียน
โอ้อ่ะนี่กัน มอนซืนหัวเซลกัน
สิบสิบพอดีนะ
ที่ไปกินดองนะ
ครับพี่น้องครับ
เมื่อไหร่
ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ
ผมเลย
อันนี้
ตอนนั้นที่ผมไปอยู่มันใกล้หน่อยมันไป
เคยบอกอยู่กัน อันนี้มันก็ขายแล้วว่ามันก็เจ๊อะไร
สับบักโก ไปทำส้มตำนะครับตำส้มโอ้ยบักโกเฮิมอย่างดีพี่น้องเลย
วันบอกเขาจับผมดี
สูตรแซ่บกันนี่แล้วบักโกเฮิมนี่แล้ว ตำมา หมุมพวกนี้กำลังต้มปลาผมโอ้ย ต้มเป็ดปลานิลที่พวกนี้
จริงพวกต้นมะขามอะไรนะเขา
<laughs> ดิน ดินขาวหม้อเลยพวกนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ เป็นมันคืออาหารนะครับมีกินมากนะครับ ปลาก็เป็นอาหารของคนนะครับ
อันอัน
บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ครับ โบราณเพิ่นว่าบ่อยากให้มี กินข้าวปลาต้องใส่ตอนน้ำร้อนๆนะครับ ใส่ลงไปนี่ปั๊บเลยเนาะ
สบายพรุ่งนี้ได้ไกลมันจะ
อ่ะ
ได้ขับเมาได้กระเพี้ยนเลย ปิดน้ำมันจะ
อีกสักครู่นะครับ ก็คงจะ สุกนะครับ
เอาทุ่งนาแล้วเอาไล่ทุ่งนาได้วะนะ
อืมครับพุ่นนะโอ้ยพุ่นนะ
ดูบรรยากาศ
จังแม่นงามวะ
วันนี้เขาประชุมร่วมบ่
บรรยากาศทุ่งนา
อืม
ท่านประหลัดท่านประหลัดครับไอ้ท่านประหลัดได้ประชุมร่วมที่อบตไหมครับ
บัวทันลงกระต่าย
ไป โอ้พร้อมกันนะไปพร้อมกัน
เขาว่าใบสองเลยเขาว่าใบสอง
นั่นสมัยนี้
โอเคครับพี่น้องครับมาแล้วส้มตำนะครับพูดนะ ตำส้มโอ้ยครับ
งากินนี่ล่ะ
อันนี้ปลาย่างครับปลานิลย่าง
ไอ้เป็น
ปลาน้อยเนื้อ
อ่านตายก่อนวะ
พูดนะ
คือยังสร้างเป็นวะ
งานหัวใจ
เขาก็อ่านบ่เนี่ยวะ
ผู้จัดการอ่านแล้ว มีตัวอย่างให้เห็นเหรอ
โอ้ยนะเนาะ
ลองเบิ้งครับพี่น้อง
โยนพวกนี้อ่าน
ตำบักฮุงเฮิม พูดนะ
จะอ่าน
เบิ้งลองเบิ้ง นี่
เข้านะตายนั่นตายมาเลยฮะ
โอ้ยเอาไว้เอาไว้
เอาบ่แม่
พักกลับอ่ะ
อืม
ของเทนี่นะ
คุณยายวีเราก็บ่ทันได้เฮ็ดดิ
โอ้ยเห็น
ฟอกน้ำเอาน้ำเข้ามา
อืม
ไปก่อนนะ
พวกน้ำอืม
เอาแก้วตัวอยู่เลย
เข้าทาเข้าทาวะ
เมื่อแต่ก่อนตับส้มใส่ผักเทียมนี้
คุณหนู
ดูหนู
เขาทาอย่างนี้
มาใหม่ปรุงมาซี
เอาที่ใส่ แล้ว
เผ็ด
โมง
ผงใหญ่มาเห็นแล้วต้ม
ตื้มกันตี
พื้นบ้านเขาอะ
ป่านะ
เจ้าหมาเจ้าหมา
อืม
เอาสี่เมตร
ยัง
นะครับ
ยัง
เอาเจ้าหมาเจ้าหมา
ใบผักเทียมพี่น้อง
เราปรุงไว้เพื่อนเราเด้
ยังส้ม
เดี๋ยวแกว่านะ
อืม
บ่เอาสีใส่แล้วก็แล้ว
ลองลองเบิ่ง
บ่เจ้า
ใส่ผักสีน้ำผมไม่เนี่ยต้มเอา
เอาแล้วแต่เจ้า
แล้ว เจ้าแล้วอยู่กับเจ้าเนาะ
แล้วแต่เจ้า
ใส่รส
โอ้โห
เจ้าเบิงเจ้าเบิง
หอมดี
ยังน้ำป่าอยู่เนี่ย
มันกำลังโซเล่กันอืม
มองไปแล้วนะ
ผักชีเขาให้ใส่แกงเขาบ่ได้
ใส่ ใส่
อืม
ใส่ต้ม
น้ำปลา
แกงออม
ใส่มันหอม
อืม เข้าทาวะเฮีย
เนาะเก็บเก็บคืนเก็บเก็บเรื่อง
หอมตัดคาวใส่มันด้วย
อืม
บ้านอันนั้นมา
สมุนไพร
น้ำปลาเดือด
ไล่จัง
น้ำป่า
เนี่ยนะ
แล้วล่ะรถน้ำป่ามันจังเลย
ใส่รสสมุนไพรอ่ะ
โอ้ มันใส่เกียร์บ่ เอาเกียร์นะที่นี่กันติมเบิ้งบ่นั้น
โอ้ย
ลุยรถ
มันดีก็ตาคนได้ไหม
มาเอา
ใส่บ่ผักสีนะปอ
ตอละพีมาเลย
สงสารเนาะ
ผักสีใส่บ่
อืม
แล้ว
เอามีดได้เอา น้ามือบิดแล้วโอ้
เราไปติดแบบนี้เนาะ
เอานี่มา
เอายัง
ตอละพีมาตักส้มนะ
เกินสามอย่างว่าเป็นสมุนไพรใจมันก็
อืม
ปวดเลือดจะปวด
ก็บอกจะอุกใจเหรอ
ต้มปลามาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ต้มปลาต้มปลา
ผู้ก่อนนะ ผู้ยายไปนะ ไปตายเลยก็ไปซะวะ สอนแม่ยังกูก็เสียมัน
อยู่ครับอยู่ครับว่า
กินข้าวหน่อยเด้อกินข้าวหน่อย
ข้างหน้าไม่มี
ครอบครัว
เด้อ
จาน
ครับพุ่นนะ
เข้าดิเด้อ
เอาเลยเละ
สร้างนะเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องหนึ่งอะ
เพราะจานมันมีจักใบประมาณให้
เออเอาจานไว้เลย
ปอดเด้
เออเอามาได้เสีย
มาให้มาจักใบเด้
เอามารถเอามาอีกเด้อ
สดน้ำพี่น้องสดน้ำ
มีจ้องมีจานแล้วได้ใส่หัวใส่กลางเสียบอย่างนี้
โอ้เสียมือ
โอ้
ได้แก่น้ำมาจาก
เอ้
บ้านว่าล่าง
เอ้พูดตามตรงเนาะ
ครับ
ว่าปลาใส่ผักชีนี่คิดถึงเขียดไหม
อื
สดแล้วมันหอมบอกมา
ม เอาดังนี่
เออแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาไป
มามามา
บ่นั่งบ่ได้เดี๋ยว
บ่
กินขาก่อน
เห็นป่ะเห็นป่ะ กับเขียดนี่ดู
เด้อ
หัวหน้าดัน
ออมเนาะ
เอาอันนี้
เกียด
เออ
พร้อม
โอ้ปางได้กินเบิดเฮ้ยพูดนะต้มกลางหม้อนี่กว่านั้น
อืม
เอาแต่บ่มี
มันยังดีเลย
เดี๋ยวเอาใบเอาเอาผักเทียมมาอีกดิ
คนเลยเด็ดๆมาใส่ผักอีแง่ได้น่ะ
กระเทียม เข้านะกินเด้อ พูดนะอันนี้คลิปนึงอะ
เทียมก็เป็นยังเนี่ย
ใส่ผักเด้าลิ้นอีก
ใส่ชุดเขาดิ
เอามาเนี่ย
เออ
บอกพูดนะ
มันก็โอ้ใส่ผักสีคนละเซ็ตเลยโอ้เขาทาจัง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้ผักชีนี่ต้อง
ก็ซื้อมา
เขียดกับไม่หอม
เจ๊เพชรบูรณ์นู้นนะ
ถ้ากาไผ่ก็เผยกระจิบเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
พวกนี้พวก
บ่เห็นว่ะ
นะ
หัวหอมเนาะใส่ลงไปเนาะ
ย่างปลาอีกไหมอยู่ครับคุณนะ
แต่ก่อนกาไผ่ก็ได้กินใส่ มันกิน
เอาไว้นั่งดิ
นี่ ช่างสมทบ
โอ้
นั่งนะ
บาร์เบอร์นะครับเพื่อ บริการตัดผมนะครับบ้านเราก็อยู่หนองมะแก้วนะครับมาเลยครับ
ประธาน
ช่างผมฝีมือดี
อปพล
คุณโน
เป็นประธานรปภด้วยนะครับ บุคคลคุณภาพนะครับนี่ไม่ธรรมดา
คุณเอาเข้าไป
อยู่นี่ก็เที่ยงนาเราครับนี่นะบรรยากาศดีๆเนี่ย
ต้องเอาแบบนี่นะประธานสม
สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงๆอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่ที่ เนี่ยครับทุ่งนา เรามาชมความแห้งแล้งนะครับพี่น้องครับ แห้งแล้งหลายโอ้ยเหลือไปยังไงครับตรงนี้สีเขียวสีนั้นเลยมีแต่ ออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับนี่ นั่นภูตุ้มนะครับภูตุ้ม พามาเบิ่งอันนี้ครับ พามาดูระบบสปริงเกอร์ จะเป็นคักเพิ่นมีน้ำ เพิ่นมีน้ำสระแล้วก็ ทำโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์ เอามาทำเป็นสปริงเกอร์นะครับโอ้ น้ำน้ำน้ำกระเด็น พูด สปริงเกอร์รดผักนะครับ โอ้บักถั่วแห่ไง อันนี้มีกิจกรรมกินข้าวสวยกันอีกไหมแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มไก่นะครับต้มไก่กินสวยมื้อนี้ สมาชิกก็หลายคนนะครับ เนี่ยในทงมี
โอ้อย่าสู้ผมครับ
พี่น้อง เบา เบาซุปยาเส้นพี่น้อง <laughs> โอ้ มือเพชรฆาต <laughs> มือเพชรฆาต
ผิดกฎหมายป่ะครับเนี่ย
หึบ่ พุทธประข้ามส้มนะครับเนี่ยโอ้ดกข้ามส้มดก อืม ครับพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
ซ้อนไม่
ต้ม
คือมัน
ไก่มาแล้ว
ซ้อนเอาจานมา
คิดได้เสร็จนะมันมันมันต้องต้องมา
นี่คือต้มไก่นะครับ สูตรโบราณนะครับ
หาคนรับผิดชอบแล้วออก
มีฮอตหมกหน่อไม้ด้วย
ไว้เอาจานเป้า
คือคือในวันทำงานจริงมัน
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้
มันมันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดเข้าใจไหม
ไว้เอาจานจานเป้าสักสองอันเนี่ย
อ่าคน อืมตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ว่าไม่เขาดูแลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พอคิดอย่างนี้ออกมาคุณก็จะไปรู้ว่าวัสดุอะไรออกมาตรงนี้ตรงนี้คือคุณต้องเตรียมวัสดุไง สมมติว่าเขาส่งครบสิบห้าทีมอย่างเงี้ย
ยอดสุดยอด
กระมังกับขัน ถังละสิบห้า อันนี้ สุดท้ายก็บอกว่าอุปกรณ์เนี่ย มอบเป็นของรางวัลให้กับทีมนี้ไป
อ่าซ้อนหน่อยปะ
ตัน
ก็ได้
ตันตันรีไปนั่นเลย กินข้าวนี่บ่ได้
กันว่าหรือคุณจะเอาไว้มาแจกเด็กก็อีกเรื่องหนึ่งสมมติอันนี้นะ
ส้มบ่ครับส้มบ่
อันนี้กระสอบเนี่ยสมมติเขาส่งสิบห้าทีมคุณต้องมีสิบห้ากระสอบ
บ่บ่เข้มข้นคือมันหันปานใดวะ แต่ว่าแซ่บอยู่
กระสอบละเท่าไหร่ใบละเท่าไหร่คุณก็ต้องรู้
โอ้ยทางอ่านเอาอันนี้ใส่คน
เราก็ต้องเอาของใหม่ไม่เอาของเก่ามาละ
บักตูตาใส่คน
ว่าเขือพวงคุณจะซื้อที่ไหน
เอาไว้สร้างเลย
ใบผงชูรส
คุณต้องจองเท่าไหร่ถ้าสิบห้าทีมคุณต้องจอง ลูกปิงปอง ห้าลูกโอเคไม่ห่วง
สร้างอ่านเอา
แต่ถ้า
เดี๋ยว
อันนั้นมาใส่บักบัวละพามาใส่
บ่ห่อจาน
มะเขือยาวถ้าถ้ามันขาดมันหักไหนเรามีสำรองไหมคุณต้อง
วาดนะ ตะเผา
ก็ต้องได้เตรียมไว้แล้วครับ
ซื้อมาเปลี่ยนเออเออ
แก้บัวละพามาใส่
เตรียมให้เขาเลย
เนี่ย
ไหนมาจะเก็บแล้วก่อน
ถ้าเนี่ยควรแค่สามคนก็พอ
ลำนี่เนี่ย
ถ้าตีกอล์ฟน่ะ
เอาลงแล้ววะ
แต่ว่าวิ่ง
ผมเอาสาม
แต่ว่าวิ่งกระสอบเนี่ยอย่างน้อยห้าถึงหก
ไตบ่ไตนะอยู่ เสื้อกลุ่มบ่
อ่า
เสื้อกลุ่ม
แต่กอล์ฟนี่มันจะใช้เวลานานเราเอาแค่
ให้นานผมผมเอาผมเอาสามคน
สองคนหรือสามคนสาม
ผมเอา
มาป๋าผม
คนพอ
ผมเอาสองคนมา
ดินเอาก็ได้หรอกป๋า
อ๋อไปดินไปดินกัน
ตีกอล์ฟนะครับวิ่งผลัดตีกอล์ฟนะผมมาสองคนเพราะว่ามันใช้เวลา
อืม
อันนี้
นาน
มันมีแต่มันมีแต่ฝนป้ากัน
ไม่ยังไม่นะ เราแดง
เกาหลี
แต่ว่าวิ่งผลัดนั้นผมเอาสามหรือสี่นี่แหละ
ผสมไปแล้วนะ
อืม
ครับครับตัวเราผสม
แซ่บ แซ่บจังพี่น้องเอ้ยกินข้าว
แต่ว่าได้ไปเขมรนะครับ
ธรรมชาตินะ
พอแล้ว
ผมนะ
ที่เขมรมันเนี่ย
โอ้ยผมมีวัสนาโอ้ป้าย
ตันฮอตบอยตันเข้า
เอ๋ อปทสั่งมาดิ
มันฟังมาคนไม่ยอมนี่ผมได้ออกจากไกลแล้ววะเนาะ
อ๋อสักถึงโอ้ เขานั่งบนเจอ
เราจะ กำหนดมาเลยผมบอกซื้อผมนี้
ไก่โป
ไม่พอคำสั่งให้ผมไปดีครับตอนนั้นกับป้ากูได้จะขวมอีเนี่ย
สั่งอยู่สั่งให้ไปอยู่ลาวเลยดิ เอาไปเขมรแล้ว สั่งให้ไปอยู่เขมรเลยดิ
สร้างอ่านเอาน้ำมาใส่ สร้างเอาใส่บักพริกไล่ ที่ร้านเลย
ต้มน้ำบ่ครับ
เออ
กินบ่ได้หลายเด้อจะเผ็ด
น้ำแข็งไหม
อืม
แหมบอก
ลิ้นแกอันนี้
ดินบางแกเลียไล่คนเนาะ
น้อย บอกเลี้ยงลูกน้อย
แก เลียมาตั้งแต่น้อยนักโคตร
ขอน้ำแข็งไหม
เอ๊ะ
เลีย เลียหลายกว่าป่ายังไหม
เลียไล่ขน เลียแต่จะเป็นนักเรียนพุ่นเนาะ
ครับแกนะ
โอ้
เป็นบ่าวน้อยนะ
แกไปนั่งนั่งบอกเอาเอาไปให้แกอันหน่อย
อืม
เอาไปแค่ครับ
บอยบอย
มึงทำไมเดี๋ยว
เออ
อืม
แม่บอกใส่ บ่เผ็ดแล้วทางอ่านบ่ใส่เผ็ดเด้ แกกินบ่ได้เนาะแกเลียจนลิ้นบางเนาะ
กูนะ
คือผู้ใดบู
เลียไม่ต้องเรียนเลย
คือใครอ่ะ น้ำซุปต่ำเนี่ยเข้าทาเออนะ
อืมเต็มหมดเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ฮ้อนๆเลยน้ำไม้นี่ก็ได้
ส่วนมาแล้วมันถูกราคา
เอาสิบเจ็ดสิบเจ็ดมันจะเป็นวันอังคารนะครับหัวหน้า
เพราะว่า เพราะว่าผู้รับผิดชอบเรื่องกระสอบให้เขารับผิดชอบกระสอบไป
อ่า
เรารับผิดชอบเรื่องแป้งเรื่องน้ำก็รับนี้ไปเรื่องมะเขือก็เรื่อง กรอบก็รับนี้ไป แต่ข้างหลังก็รับ เอาอะไรเอาเชือกหรือเอาอะไร
เชื่อฟังครับ
เออการนั้นก็ต้องรับไป
เอามันม้วนเด้อเอาจงคาเหล้าคาเบียร์ไว้ไล่ๆเด้
แล้วมันนี่ หัวหน้าครับแล้วฟุตบอลอันนี้น่ะคู่ วี ไอ พี ล่ะ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นเพิ่นยักมาเตะกับทีมอบตเฮาดิ
ใคร
ทีม ซุ่มพวกอันสจอย่างก็ล่ะ
แล้วเขาอยากมาก็แนะนำเขาก็คุยกับนายก
ผมก็เลย
เขาก็อยากกินข้าวแล้วมันก็ต้องดูแล้วว่ากับข้าว
เขาบอกว่า ให้เราทำหนังสือไปมันคือบ่เฮ็ดหนังสือไปเพราะว่ามันบ่เป็นสจแท้เป็นแบบอนาคตข้างหน้าเนาะ
เยี่ยม แซ่บแซ่บ
ทีมงาน